สิบหกนาฬิกา สิบสองนาที วันนี้ลุยมาตั้งแต่ เช้าเลย ไล่เรียงมาเรื่อยๆ จะจบ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเสาหลักในการพัฒนาประเทศให้ได้ เป้าหมายให้มันจบ จบยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง พรุ่งนี้เย็นนี้ก็เอา ยุทธศาสตร์ที่สองให้จบ กับยุทธศาสตร์ที่สาม นะเพราะว่ามันมีเหลือไม่กี่ประเด็นแล้ว นะครับ ซึ่งจะได้พูดคุย แล้วก็ ทำ นะ หา ค้นหาข้อสอบให้เจอว่า ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ มันเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่ ดินแดนของ พระเจ้าทองทิพย์ ห้าร้อยสามสิบสองปีครับ พระเจ้า ตนหลวงห้าร้อยสามสิบสองปีในที่เทือกเขา ที่ดอยฟ้างามมันมีจริงหรือเปล่าณดินแดนแห่งนั้นอยากไปพิสูจน์แรงศรัทธา แรงศรัทธา ขุนเขายอดดอยและมหาสิทธิ์ นะครับ เรามาดู ยุทธศาสตร์ที่สองนะครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาเรามาดู ว่าเป็นหลักในการ พัฒนานะครับยุทธศาสตร์ชาติ วิสัยทัศน์ของการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติเขาบอกว่าประเทศไทย ประเทศไทย มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับเพราะหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์นะครับ เป็นหลักเลย เรามาดูว่า สามประการมีอะไรบ้าง เส้นทางสายกลาง พอประมาณ มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เราต้องพอก่อน หลักแรกต้องพอก่อน พอพอแค่ไหนพอประมาณ แต่ละคนนี่ระดับความความพอไม่ต่างกันนะครับ นะ ก็แล้วแต่ ฐานานุรูปของแต่ละท่านนะครับ ที่มีเงื่อนไขอยู่ เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรมเงื่อนไขความรู้ก็มีรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง เงื่อนไขคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนสติปัญญาแบ่งปัน นะ เพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมสมดุล ต่อการเปลี่ยนแปลง พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง เรามาดูหลัก ความพอประมาณสิ พอดี ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะ เบียดเบียนตนเองก็ไม่เอานะครับเบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่เอา ที่ทำไปเนี่ยพอดีนะครับ ถ้าทำให้เราเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่นะครับ ทำผู้อื่นเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ นะก็พอดี หาความพอดีให้เจออยู่ตรงไหน หลักความมีเหตุผลนะครับทุกการตัดสินใจทุกการกระทำการลงทุนต้องไปอย่างมีเหตุผล เรามาดูหลักการคุ้มกันในตัวที่ดีเป็นยังไง เตรียมตัวให้พร้อมเผชิญกับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกด้วยสองเงื่อนไขสำคัญ เงื่อนไขความรู้และคุณธรรมได้พูดไปแล้วเงื่อนไขความรู้รอบรู้รอบคอบระมัดระวังนะครับ คุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน แล้วก็แบ่งปันครับดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ที่หลักพอประมาณพอดีของสภาพัฒน์นะ ก็มีพอดีด้านจิตใจนะครับ เข้มแข็งจิตใจสำนึกดี เอื้ออาทร ปณีประนอม ด้านสังคมช่วยเหลือเกื้อกูลนะรู้รักสามัคคี ด้านทรัพยากรธรรมชาติรู้จักใช้ จัดการอย่างฉลาด พอดีด้านเทคโนนะครับ รู้จักใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม พอดีด้านเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับ ปรับนิดหนึ่งลดรายจ่ายนะตรงนี้ ดำรงชีวิตอย่าง พอควรพออยู่พอกินนะครับ ทีนี้หลักความมีเหตุผลห้าประการของสภาพัฒน์นะ ยึดความประหยัดนะตัดทอนค่าใช้จ่ายในทุกๆด้านนะ ยึดถือประกอบอาชีพที่ถูกต้องสุจริต ละเลิกการแข่งแย่งผลประโยชน์ ไม่หยุดนิ่งทำมา หาทางในชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก ปฏิบัติตนเป็นแนวทางที่ดีนะครับ ที่ คุณธรรมที่ตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงตรงนี้แหละเคยเป็นข้อสอบมาแล้วก็คือ สัปปุริสธรรมเจ็ด สัปปุริสธรรมเจ็ด คือคุณสมบัติของคนดีคนแท้ คุณสมบัติคนดีคนแท้ ธัมมัญญตารู้จักเหตุ อัตตัญญตารู้จักผล อัต ตัญญตารู้จักตน มันตัญญตารู้จักประมาท การัญญตารู้จักการ ปุริสัญญตารู้จักชุมชน บุคคลยตารู้จักบุคคล อ่ารู้จักเหตุเนี่ย มีสอง สองธรรมอันแรกนะครับ รู้จักเหตุ เหตุรู้จักประมาณรู้จักตนรู้จักประมาณ ธัมมัญญตารู้จักเหตุ อัตถัญญตารู้จักผล อัตถัน อัตตัญญตารู้จักตน รู้จักตนก็คือพอประมาณ อัตตัญญตารู้จักตน มันตัญญตา รู้จักประมาณมันจะอยู่ด้วยกัน คือความพอประมาณ ถ้าเขาจะถาม สัปปุริสธรรมเจ็ด มีความพอประมาณในสอดคล้องกับหลักธรรมข้อใด รู้จักประมาณ การรู้จักประมาณมันตัญญตานะ จำไว้แต่มันตัญญตาก็พอนอกนั้นก็ ไม่ต้องจำนะครับนะ มันตัญญตากับอัต ตัญญตารู้จักตน เพราะมันจะสอดคล้อง ไปท่องทั้งหมดก็ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์อันใด นะ เอาฟันธงเลยมันตัญญตาเลยนะครับ นะสามหลัก สองเงื่อนไขแล้วก็ เราดูมาแล้วเรามาดู ทฤษฎีใหม่ ที่จะไปนำทาง ที่ทำที่ดอยฟ้างามเป็นต้นแบบจะได้ไหม นะจะได้หรือเปล่า ทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการดินและแหล่งน้ำ เพื่อเกษตรกรที่มีสัดส่วนในการใช้พื้นที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยึดหลักการพึ่งตนเองนะครับ ชุมชนต้องมีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งขั้นผลิต เศรษฐกิจเลี้ยงตัวเองแบบประหยัดพออยู่พอกิน ลดค่าใช้จ่ายขั้นที่หนึ่ง บันไดขั้นแรก ขั้นที่สองรวมพลังในรูปกลุ่มสหกรณ์ร่วมใจ นะร่วมทำ ขั้นที่สามการสร้างเครือข่ายขยายไปนอกชุมชน การบริหารจัดการที่ดินตามแนวทางทฤษฎีใหม่ แนวทางทฤษฎีใหม่ ที่พักอาศัยสิบ ทำข้าวสิบ เก็บน้ำสิบ สามสิบ ทำข้าวสามสิบนะ ไป ที่พักสิบ ทำข้าวสามสิบ ขุดสระเก็บน้ำสามสิบ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์สามสิบนะทฤษฎี ปลูกป่า สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง ปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ด้วยพระปรีชาญาณอย่างชาญฉลาด เกิด ประโยชน์แก่ปวงชนมากที่สุดยาวนานที่สุด นะ ก็คือปลูกสามอย่างนี่ปลูกไม้ผล ปลูกไม้สร้างบ้านใช้สอย แล้วก็ ไม้เศรษฐกิจ ไม้เศรษฐกิจ ก็คือไม้ฟืนทำ เชื้อเพลิงทำพลังงานพูดง่ายๆ ประโยชน์สี่อย่างนะไม้กินได้ก็ บริโภคใช่ไหมครับไม้ใช้สอยก็ ไม้สร้างบ้าน ไม้เศรษฐกิจก็ทำให้มีเศรษฐกิจแล้วก็ สิ่งที่ได้ประโยชน์สุดท้ายก็คือระบบ การรักษาดินและน้ำ การรักษาดินและน้ำ ประโยชน์สี่อย่าง ทีนี้การจัดโครงสร้างลำดับ ชั้น ต้นไม้ในป่า โดยมี ชั้นเรือนสามชั้นนะครับ ยอดชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่าง เรามาดู ไม้เรือนบนได้แก่ ไม้ที่ปลูก เนื้อไม้ใช้ทำที่อยู่อาศัยนะพวก ตะเคียน ทองสักยางนาสะเดานะ พวกนี้ ไม้เรือนชั้นกลางก็ส่วนใหญ่ เป็นไม้เรือนเพื่อทำกินขาย ทำเป็นอาหารสมุนไพร เช่นมะม่วงขนุน ชมพู่มังคุด ไม้ปกคลุมผิวดิน ใช้เป็นทั้งอาหารสมุนไพรพวกกาแฟ พวก ผักป่าชนิดต่างๆมะนาว พวกเหล่านี้ เราก็สรุปปลูกสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม้กินได้ไม้ใช้สอยไม้เศรษฐกิจปลูกสามอย่างแต่ประโยชน์สี่อย่าง ก็คืออย่างสุดท้ายก็คือการอนุรักษ์ดินและน้ำที่ได้เพิ่มขึ้นมา เรามาดู ทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลมันเป็นยังไงนะ มุ่งสู่ความยั่งยืนภายใต้วิถี ชีวิตในยุค New Normal นะ New Normal โคกหนองนาโมเดล นะครับ หนึ่งโคกมันเป็นยังไงโคกคือพื้นที่สูง ดินที่ขุดทำ หนองน้ำ นำมาใช้ ทำโคก บนโคกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวพระราชดำริหนอง ก็คือหนองน้ำแหล่งน้ำ ขุดน้ำเพื่อเก็บกับน้ำใช้ในยามแล้งและเป็นที่รองรับน้ำ ยามน้ำท่วม นะ ทำหลุมขนมครกชุดคลองไส้ไก่เป็นยังไงนะครับ พวกนี้ นะเกี่ยวกับการระบายน้ำ พื้นที่ตาม ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์กระจายน้ำให้เต็ม พื้นที่เพิ่มพูนนะพวกนี้นะ นานะ พื้นที่นั้นปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้านโดยเริ่มจาก ฟื้นฟูดินทำการเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน คืนชีวิตเล็กๆนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงจะสำเร็จได้ด้วยความพอดีของตน นี้เรามาดู เกี่ยวกับการขับเคลื่อน นโยบายนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงภาคการศึกษา นะครับ การพัฒนาคุณภาพ การศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการพัฒนาหน่วยงานสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ วิจัยพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นะครับ นี่ พัฒนาหลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวิชาชีพครู การพัฒนาคุณภาพจัดกิจกรรมการเรียนรู้การสร้างเครือข่าย ในระดับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่นะครับ ดังนั้นเป็นองค์ความรู้นะครับ ประเด็นที่มานำพูดคุยก็คือ เรื่องของ ในการ ขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงนะ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้าด้าน สิบเจ็ด องค์ประกอบ หกสิบสอง ตัวบ่งชี้ นะครับ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีสี่องค์ประกอบ มีด้านนโยบาย ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ด้านที่สอง เป็นด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีสี่องค์ประกอบ หน่วยการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ สื่อแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การวัดและประเมินกิจกรรมการเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในสาม องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งแนะแนวระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันหมดกิจกรรมนักเรียน แล้วก็ กิจกรรมเพื่อ สังคมสาธารณประโยชน์ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษามีสององค์ประกอบ การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การติดตามขยายผล ภาพความสำเร็จ สี่องค์ประกอบ คือหนึ่งด้านสถานศึกษาคุณลักษณะสถานศึกษาพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน ห้าด้าน สรุปห้าด้าน ผู้บริหารสถานศึกษาหลักสูตรกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาบุคลากรผลลัพธ์นะครับ อันนี้คือเป็นประเด็นความรู้นะครับ ประเด็นความรู้อ่ะ เรามาดูหลักๆที่จะเป็นบริเวณข้อสอบ นะ เป็นบริเวณข้อสอบเลย อยู่ เฟรมนี้เลยนะครับนี่แหละ ตรงนี้แหละ หนึ่งข้อ นะ ข้อเศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้นะครับหนึ่งข้อ สองคุณธรรมที่ตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตตัญญตาและก็มันตัญญตา สามทฤษฎีใหม่ มีบันไดสามขั้น ผลิตรวมพลังสร้างเครือข่าย แล้วก็การบริหารจัดการดิน ตามทฤษฎีใหม่ ปลูกสามอย่างได้สี่อย่าง ได้อะไร อันที่สี่คืออะไร มีประมาณ ห้าประเด็นนี่แหละครับ นะ ที่จะเป็นข้อสอบแต่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาไม่ถาม ไม่ถามหรอกนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ ในห่วงของ การขับเคลื่อน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพูดกันสั้นๆเอาเฉพาะตัวข้อสอบไปเลย ตัวข้อสอบไปเลยเพื่อเป็น อย่างน้อยก็ไปเติมเต็มได้ข้อสองข้อเพิ่มกันไป เพื่อเดินทางไปสู่ ดินแดนของ พระเจ้าทองทิพย์ห้าร้อยสามสิบสองปีและพระเจ้าตนหลวง ห้าร้อยสามสิบสองปี ครับขอบคุณสวัสดีครับ